ว ตกใจมาก ไม่มีมอไซค์เลยนะคะ โอ้เขาพามาตรงนี้เลย ว้าว thank you very much โอ้โหดูออกมาตรงหน้าระเบียงแล้วนะคะ คุณคะ แล้วก็นั่นไง เจดีย์ชเวดากอง โอ้โห มันมันไกลมากเลยอะ คือมันมองไงกล้องมันไม่เห็นแต่เห็นด้วยตาแต่ตรงนี้แล้วแบบ เฮ้ย ดีอะเนี่ย วิวสวย อะไรก็สวยอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ ปะ อดใจไม่ไหวอยากเห็นห้องแล้วเนี่ย ว้าว ตกใจมาก อยากให้ดูปะหันเลยนะ เป็นไง โอ้โห ดูดิ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ในโซนของ living room หรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ คือ เนี่ย นอนนอนก็สบายแล้วเอาจริง ทุกอย่างการตกแต่งของเขามีความแบบมีสไตล์แบบโมเดิร์นมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเครื่องดื่มที่เขาเตรียมไว้ให้ก็จะมีน้ำดื่มสองขวดนะคะ เนาะเป็นน้ำดื่มของพม่าบ้างเนี่ย แล้วก็แบบมี กาน้ำร้อนด้วยนะคะ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็น เฮ้ยโห ตู้เย็น เฮ้ย ตู้เย็นปะเนี่ย โอ้ ตู้เย็นก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะ อ่า ไม่ได้แช่อะไร แต่เป็นแบบกระจกใสนะคะ เฮ้ย เข้าท่านะ ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆนะคะ มีห้องข้างๆตรงนี้ด้วยนะ เปิดพาชมก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องแต่งตัวตรงนี้นะคะ มีตู้เสื้อผ้า เปิดออกมาชึ่งก็จะมีชุด shower แล้วก็เตารีดอีกแล้วนะคะ ข้างบนอะไรเนี่ย อ๋อ มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้นี่เป็นหน้ากากนี่ เวลาเกิดเหตุไฟไหม้ โอ้มีอันนี้ด้วยอ่ะ โห ไม่ธรรมดานะ ถือว่าคำนึงถึงความปลอดภัยมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นตู้เซฟนะจ๊ะ เออ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของทุกโรงแรมนะ อายา เฮ้ย เขามีอันนี้ด้วยอ่ะ คือถ้าแบบใครมีรองเท้าแบรนด์เนมอย่างเงี้ย แล้วอยากจะดูแลเป็นพิเศษนะ ก็ ใช้ได้เลยหุ้ยไม่เคยเห็นนะนี่เพิ่งเห็นครั้งแรก อันนี้ เอ่ม ส้นขัดส้นหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ แบบแต่งตัวแต่งหน้าได้สบายหูแบบสุดยอดเลยอะธรรมดาซะที่ไหนล่ะ อยากจะแอบกระซิบว่าปกติคืนนึงอะ เป็นหลักหมื่นเลยนะ แต่ว่าเราได้ในราคาที่ ถูก อาจจะเป็นเพราะว่าช่วง low season หรือว่าช่วงที่ว่าตอนเนี้ยคนยังไม่ค่อยมาพม่ากัน เราเลยได้ในราคาที่ดีมาก เนี่ยที่นั่งตรงนี้นะคะ มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ เนี่ยแล้วปลั๊กนะไม่ต้องเตรียมเองเสียบของไทยได้เลย มาดูซิ room service ก็จะเป็นอาหารตามนี้นะ ดูจากราคาแล้วถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราคาแพงเหมือนกันนะ โหเมนูหนึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณสามร้อยกว่าบาท up เลยอะค่ะ โอ้ All price are subject to charge สิบเปอร์เซ็นต์ and สามเปอร์เซ็นต์ government tax ยังไม่รวมภาษีอีก บอกเลยยังไม่รวมภาษี เดินไปกินข้างล่างดีกว่านะ เออ แล้วก็เตียงนอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โห จอก็เป็นแบบจอแบบใหญ่มาก อยากนอนเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวพาชมห้องน้ำก่อน ไอ้ยาห้องน้ำ เซอร์ไพรส์สุดๆ เขาแยกโซนเลยอะแบบตรงนี้ก็จะเป็น toilet นะคะ โห มีนี่ด้วยอะโทรศัพท์ เอส โอ เอส เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรก็เรียกกันได้นะคะ ตรงนี้นะ ซิงค์มีสองฝั่งเลยนะคะ แบบกะให้แยกซิงค์กันไปเลยนะ เออ นี่มีปลั๊กตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดเท้า เอ๊ะ ผ้าเช็ดตัวเหรอ เขาไว้กับพื้นเหรอ หรือว่านี่คือผ้าเช็ดตัว เออ คงจะเป็นผ้าเช็ดตัวแหละ มีดโกนก็มีด้วยนะ อุปกรณ์การอาบน้ำปกติทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นอ่างจากุชี่ โห อ๋อ นี่มันเป็นทางห้องน้ำก็คือลิงก์กับตรงนี้เลยนะคะ คือหรือจะปิดประตูก็ได้นะ โห ตอนนี้มืดแล้วอะ ถ้ากลางวันน่าจะสวยกว่านี้ ดูดิ อ่า วิวก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแสงมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ชมวิวจากตรงนี้ได้เลย เอาจริงๆไม่เสียดายเลยนะ ไม่เสียดายเงินเลยนะ ณชาได้คืนประมาณสองหรือสามพันเนี้ยแหละ ประมาณนี้นะคะ ถ้าราคานี้แล้วได้อย่างนี้คือสุดอะสุดจริง ที่ไทยอะจ่ายอย่างนี้ยังไม่ได้ห้องอย่างนี้เลยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีก็มาบอกกันด้วย โอ้ยสบายอะโอ้นี่หลังจากที่แบบเดินทาง เอาจริงมันเดินทางไม่นานมากเลยนะ แต่มันมันเหนื่อยมันเพลียก็ไม่รู้อะตอนขึ้นเครื่องก็แอบหลับเหมือนกันนะ โอ้ยสบายอะ นอนปุ๊บคือสบายมาก ขอนอนก่อนไม่ไหวละ เพลียจัง แล้วก็มาเดินเล่นที่ห้างพม่านะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แบบว่าเงียบเหงา เงียบมากเลยอะข้างล่างก็จะเป็นแบบเครื่องเล่นนะคะโอ้ยมันโล่งอย่างเงี้ย มันโล่งเหมือนแบบเหมือนห้างเปิดใหม่เลยอะแล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้ด้วยนะคะ มีให้เลือก โห ก็สวยอยู่นะ แต่ว่ามันเงียบไป มีโจโจ้ฮอตพอตเฮ้ยอยากกินโจโจ้ฮอตพอตอ่ะได้ไหมอ่ะ ซึ่งโดยรวมนะห้างก็ดูโล่งๆ กว้างๆ คนไม่เยอะนะคะ ก็หาอะไรกินได้ห้างปิดสามทุ่มนะคะ นี่ shopping center นะ ออกมาก็จะตรงนี้เลย หน้าโรงแรมนะโรงแรมเราอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีห้างนะคะ ห้างปิดสามทุ่มนะคะก็ ออกมาเดินเล่นได้นะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะก็เราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเดินเที่ยวเล่นๆได้ในเมืองเนี่ยไม่เกินสองทุ่มนะคะ เมื่อถึงเวลาสองทุ่มแล้วเนี่ยก็กลับเลยนะคะ เนาะก็ ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์นึงนะคะที่แบบว่ามาเที่ยวในช่วงที่ สถานการณ์คลุมเครือคลุมเครือนะ แต่นี่แบบทุ่มหนึ่งแล้วรถก็ยังวิ่งกันเยอะอยู่เลยก่อนหน้านี้คือรถติดมากนะมองจากระเบียงลงมานี่คือรถเยอะมากนะคะ และนี่ก็จะเป็นฟุตบาทของพม่านะคะ โอ้โหดูฟุตบาทเขาก่อนก็ฟุตบาทปกติก็เดินแต่ก็เดินได้อะเออคือเดินได้แบบวิ่งได้ นะอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในเมืองก็ได้นะหรือว่าอยู่หน้าโรงแรมมันก็เลยแบบสว่างหน่อย นะคะ เอาจริงๆนะก็แบบ ถ้าแบบ อยู่ในสถานการณ์ปกติณชามองว่ามันก็เดินได้สบายนะ แต่ณตอนนี้คือพอมันเป็นแบบนี้แล้วก็ เวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะเสียงนกเสียงกานี่ดังตลอดเลย มันมีอะไรบ้างเนี่ยแถวเนี้ยโอ้โห นี่เดินอีกนิดนึงก็จะชนแล้วนะสายไฟอยู่ตรงเนี้ยไกลมากนะคะ เกือบดีแล้วเชียวแต่โดยรวมคือฟุตบาทถนนหรืออะไรคือสะอาดสะอาดมากนะคะ แต่ว่ามีสายไฟสายไฟเกยป้ายเลยเนี่ยดูจากการขับรถแล้วค่อนข้างเป็นระเบียบนะถ้าเทียบกับเวียดนามอ่ะ ถ้าเทียบกับเวียดนามคือมอไซค์เยอะมากแต่ว่าพม่าเนี่ยเมืองย่างกุ้งเนี่ยคือเขา ไม่มีมอไซค์เลยนะคะ ก็จะมีแต่รถยนต์นะถ้ารถติดก็คือติดไปเลยมันติดคือติดจริงๆนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยยำ
Wow, this is salam boundash.
สลัดอ่า how much how much one five zero zero
Yes,
okay this one
yes.
อ่าเรามาดูนะคะเราแวะมากินเลยเขาบอกว่ามันเป็นสลัด
Uh, you enjoy the corn salad?
show me
Yeah, yeah.
อ๋อ อ๋อ yes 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 yes
This is corn, corn. Yes.
โอเค
You enjoy spicy, less spicy, medium spicy, or medium?
medium medium
Yeah. Enjoy the peanut.
no peanut เมืองไทยไม่ได้ราคานี้นะ ดูดิหอมๆนัวๆทั้งนั้นเลยสังเกตนะคะว่าคนขายเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยนะคะ เอาจริงช่างแตกต่างจากเวียดนามโดยสิ้นเชิงเลยนี่ถ้าแบบ มาอย่างเงี้ยแล้วมาเวียดนามนะแค่ถามอะแค่ถามว่ามันคืออะไรหรือแค่ถามว่า how much ยังไม่รู้เลย thank you ยังไม่รู้เลยแต่ว่าหลังสังเกตแล้วนะว่าแบบตามแบบคนท้องที่ตามที่ต่างๆอะภาษาอังกฤษคือดีมากนะคะแนะนำนะว่าสำหรับใครที่แบบอยากมาเที่ยวนะแถวแถวประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยพม่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยในเรื่องของการสื่อสารนะคะเพราะว่ามันไม่ลำบากไงมันไม่เหมือนแบบประเทศเวียดนามที่แบบ ยากยากเลยอันนั้นนะยากจริงนะคะแต่มันก็ไม่ได้ยากมากหรอกก็ใช้ทักษะเอาภาษามงภาษามือก็ว่ากันไปนะคะแต่สำหรับพม่านี่ถือว่าโอเคนะ ยี่สิบสามบาทให้เยอะมาก เอามาชิมตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าแสงมันสวย เหมือนส้มตำอันนี้มันจะเป็นส้มตำแบบ ตำข้าวโพดอะ ราคาที่ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะคะ เนี่ยอย่างนี้นี่ถ้าบ้านเรานี่ประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทเลยนะ นี่คือให้อย่างเยอะเลยอะ อืมอร่อยมาก หวานหวานเผ็ดเผ็ด บอกเขาว่าเผ็ดปานกลาง แต่เผ็ดอยู่เหมือนกันนะ อืม มันก็คือตำข้าวโพดอ่ะ อืมแต่ว่าในราคายี่สิบสามบาทนะ กินก็คุ้มนะ ถือว่าอิ่มเลยอ่ะ นี่เลย อันนี้คือเป็นร้านอาหารของของห้างโรงแรมนะคะมาอ่ะโอเค โอเค เป็นครั้งแรกนะคะที่มาทานร้าน hot pot โจโจ้ hot pot นะคะ ถือว่าราคาก็โอเคนะ ไม่น่าจะแพงมากเท่าไหร่ อืม
This is uh miso is uh, Japanese miso.
มิโซะ อาแคนหนึ่งคนต่อหนึ่งหม้อนะคะนัชชาก็สั่งเป็นซุป tomato นะคะ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งนะก็จะเป็น ต้มยำ ต้องบอกก่อนว่านัชชาเป็นคนที่ชอบกินหม้อไฟ มาก เรียกว่าแบบหม้อชาบูอ่ะ คือชอบกินมากเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แต่ละอย่างคือเราไม่รู้เลยอะแล้วภาษาก็เป็นภาษาแบบพม่าหมดเลยนะคะ อ่านไม่ออกก็ต้องใช้เซนส์แล้วแหละ เดี๋ยวลองปรุงก่อน อันนี้มันโอ้โหน้ำมันเยอะอะแต่เนี้ยน่าจะอร่อยอะไอ้น้ำมันเยอะๆเนี่ยคืออร่อย เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าใครเคยกินไหตี้เหลาอะจะรู้เลยว่ามันต้องอร่อยมาก ใส่มั่วๆไปก่อน อร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหเขาให้มาแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเซตเลยนะ ก็มีกุ้งมีเป็นผักมีลูกชิ้นอยู่หนึ่งลูก แล้วก็มีหมูหมักด้วยนะคะ ชุดหนึ่ง แล้วก็กุ้งนะโอ้โหกุ้งโอเคเลย กุ้งแข็งมากเลยอะน่าจะเพิ่งฟรีซมาแล้วก็ไส้กรอกที่สั่งแยกมานะ แล้วก็มี บะหมี่ด้วยนะคะ เซตละแปดร้อยแปดพันแปดพันสามก็ตกประมาณไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยมั้งแต่ให้แบบนี้เลยอะไอ้น้ำจิ้มแบบอันนี้น้ำจิ้มที่แอบปรุงไว้นะคะ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่น่าจะอร่อยแหละฝีมือเราดี อืม โอ้ย มันไปเล่นไป ฝีมือฉันดี ก็อารมณ์แบบชาบูปกตินะคะ แต่ว่าชอบตรงที่ว่ามันเป็นหม้ออะแบบคนละหม้อเลยอะ เราก็แบบว่าเลือกได้เลยว่าเราชอบอะไร ข้างในก็จะแบบว่า เครื่องแน่นๆ ผักล้นๆ ลูกชิ้นเขาเนี่ย เนื้อมันมีความเป็นหมูยอมากนะคะ เนื้อแน่นๆ เดี๋ยวกินกันก่อนแล้วกัน นี่นะคะ ราคาทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห พันหกร้อยยี่สิบ จัตนะคะ มี tax มีภาษี มี service charge ด้วยนะ รวมๆก็ประมาณ เอ่อ สามร้อยกว่าบาทนะ เออ ไม่แพงเท่าไหร่ใช้ได้ เฮ้ย ราคาโดยรวมคือไม่แพงนะ สามร้อยกว่าบาทก็โอเคนะ กินขนาดเนี้ย ได้ทั้งกุ้ง ได้ทั้งเนื้ออะไรแน่นๆเลยอะ เอ้ยเช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน เออ เดี๋ยวเรามาดูสระน้ำกันตอนเช้าดีกว่า ดูสิ ต้องมาเล่น ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สระว่ายน้ำหรืออะไร โอ้ยตายแล้ว ห้องกินข้าวคือดี เดี๋ยวเราดูรอบๆดีกว่า ดูสิ มีขนมปังนะคะ หลายชนิดเลย แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยดูดิ พุชเดนิเห็นเขาบอกว่าได้คะแนนดีมากเลยนะ แบบมีแยมมีอะไรแบบ มีโดนัทด้วยอะวางไว้เป็นตู้ไม้แบบเนี้ย เข้าใจทำนะเนี่ย ผลไม้ มีแบบโยเกิร์ตใช่ไหม โอ้โยเกิร์ตมีให้เลือกหลายอย่างมากค่ะ อ่า เปิดมาก่อน เป็นแกงนะ แกงอะไร มาฮีจินน่าอะไรเนี่ย อ่าอันเนี้ยต้องโดนแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นพวกอาหารเช้าแบบท้องถิ่น แล้วก็จะมีแบบเป็นโจ๊กนะโจ๊ก อุ้ยโจ๊ก โจ๊กแบบขาวนวลชวนฝัน นะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย โจ๊กซีฟู้ดด้วย จะเป็นพวกกุ้งนะคะ ซีเรียลนะ สลัดแบบ โอ้พรีเมียมมากอุ๊ยมีตรงนี้ด้วยซูชิแต่เช้าเลย โอ้โห อาหารคือหลากหลาย มีให้เลือกแบบกินไม่หมดหรอกบอกเลยนะ ติ่มซำมีให้เลือกเยอะเลย นาซีเลอมักก็มีนะคะ นะ อันนี้จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะ เลือกได้เลย custom ได้เลย อยากกินแบบไหนก็ตักสไตล์อินเดีย โอ้โห อินเดียก็มานะคะ ครบจริงๆ แล้วก็จะเป็น breakfast แบบไข่ดาวเนาะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าน้อยเลยแหละ คือชอบมากเลย ครั้งที่แล้วที่ไปปีนังคือแบบต่อแถวแย่งกันกินอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ โมฮิงกะนะคะ ก็แบบเป็นน้ำซุปที่ทำจากปลานั่นเองนะคะ เนาะทำจากปลาแล้วเส้นนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีนนะคะ ก็คล้ายๆอาหารไทยมั้ง อ๋อ นี่เขามีถั่ว อันนี้ด้วยนะ ถั่วฝักยาวนะคะ ตัดกับเส้นได้ดีอร่อยนะ อืม เฮ้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อร่อยเลยอะ สังเกตว่า staff เนี่ยของเขาเนี่ย คือแบบ คอย standby คอยดูแบบ คอยดูเราตลอดเลยอะค่ะ ว่าเราขาดเหลืออะไรยังไงบ้างนะคะ standby ตลอดเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับอาหารเช้าเนี่ย แบบเนี้ยค่อยน่าตื่นเช้าค่อยมากินหน่อย ว้าวสระน้ำสวยมากนะคะ โอ้ยแบบเป็นสระแบบส่วนตัวเลยนะ มีระเบียงด้วยแล้วก็ช่างเขากำลังทำความสะอาดอยู่ เขา safety ด้วยถังปูน ผูกตัวกับถังปูนไว้เลยเหรอ โอ้โห เอาจริงดิ ถังปูนเนี่ยนะ โอ้ถ้าไม่หนักพอนี่ โอ้ คิดไม่ออกเลยอะเฮ้ยทำไมเขาไปผูกตัวเองอย่างนั้นน่ะ เห็นแล้วหวาดเสียว มาหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะโรงแรมพม่าห้าดาวอ่ะ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ เอาจริงๆ คือปกติแล้วเนี่ย คือเราอะเคยคิดนะว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ตอนที่ยังไม่เคยมานะ เราคิดมาแบบแอบคิดว่าเฮ้ย ความหรูหรา ความสวยงามของประเทศเพื่อนบ้านอาจจะแบบไม่ไม่เป็นอย่างที่เราเห็นในวันเนี้ย คือพอเรามาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ย ที่พม่านี้เมืองสวย โรงแรมหรูก็คือหรูเลยอ่ะ อันเนี้ยคิดว่าถ้ามีโอกาสได้เปิดหูเปิดตาเนี่ย อยากให้ลองมานะคะ แล้วราคาก็ดีด้วยเนี่ยที่สำคัญ <sighs> ลงน้ำแล้วนะ หนาวมาก ลงเล่นไม่ได้อ่ะ พูดเลยว่าอยู่ในระดับที่มัน โอ้โห ต้องทำใจลงแบบมากๆเลยอ่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบที่นอนนะคะ พิงนอนได้เลยตรงขอบระเบียงตรงนู้น หรือว่าจะตรงริมสระก็ได้นะคะ แบบสบายๆชิลๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบข้างในนะ ถ้าไม่ชอบกลางแจ้งนะคะ มันเย็นมากเลยอะนะ ตอนแรกอะคือเดินมาคือมันร้อนมาก แต่พอแบบลงสระแล้วคือ โอ๊ยไม่ไหวอะเล่นไม่ได้อะจะทำยังไงดีอะอันนี้เราลงขั้นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวลงอีกขั้นหนึ่งอ้ายโอ๊ยไม่ไหวอะมันอยู่ในจุดที่เย็นมากค่ะ กว่าจะลงได้ เออขอโทษจริงๆค่ะวันนี้นัชชาคงลงเล่นไม่ไหวจริงๆ น้ำมันเย็นเกินไปอ่ะ อาจจะต้องแบบไปลองดูตรงกลางแจ้งก่อนดีกว่าไหม อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ หวังว่าน้ำมันจะไม่เย็นนะ ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเลยอ่ะ ไม่ได้น้ำเย็นมาก
That's the mode, that's bump crates, high flow. Now welcome back to D J Master Code.
เบียร์ถูกมาก ถุงนี้ห้ากิโลนะคะ ตกเงินไทยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวนสัตว์พม่านะคะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหันมาอย่างนั้น
Presented by Natcha N C S.